สบายดีพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ได้มาแบ่งปันพระคำเรื่องการที่จะแบ่งปันในวันนี้ การเสด็จมาของพระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อตอนที่สองเพื่อการเกิดของพระเยซูเพื่อไถ่เรา พระบิดาเจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำพี่น้องในรวมทั้งข้าพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์สอนพวกลูกๆในการแบ่งปันพระคำในวันนี้ได้สอนพระคัมภีร์ที่มาจากองค์พระคุณเจ้าออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ขอพระองค์เขียนพระคำของพระเจ้าเข้าไปในจิตใจของพี่น้องโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องที่รัก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าพระเยซูได้มาบังเกิดอยู่ในโลกใบนี้ ด้วยการยอมสละชีวิตของพระองค์ เพื่อไถ่เราออกจากความบาปออกจากบึงไฟนรกเข้าสู่สวรรค์นิรันดร์กาล พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า อีกเรื่องหนึ่งว่าเป็นพระสีอาน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพระมีสาน้อยคือพระมีดบลกนั่นเอง พระเยซูมีส่วนในการสร้างโลกและจักรวาลกับพระบิดา พระองค์เดิมแรกพระองค์สร้างโลกและสวรรค์ โลกนี้คือแต่ก่อนแต่ยังไม่ทันการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้า เป็นน้ำปกคลุมในโลกใบนี้ พระเจ้าก็สร้างโดยการนิมิตสร้างของพระองค์คือพระเจ้าบอกขึ้นมาว่าโลกนั้นจึงเกิดขึ้น ทางเทิงเป็นฟ้าสวรรค์ ทางลมเป็นแผ่นดินโลก นั่นเป็นการทรงสร้างของพระองค์ พระองค์ก็สร้างมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมาจากผงขี้ดิน และเป่าลมหายใจเข้าไปทางจมูกของมนุษย์ที่มันมนุษย์มีวิญญาณ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา พระเจ้าที่เรียกว่ามนุษย์จะบ่เชื่อฟัง มนุษย์จะทำบาป มนุษย์จะดื้อดึง มนุษย์จะดื้อด้าน แต่พระเจ้ามีทางออก เพื่อไม่อยากให้มนุษย์ลงสู่บึงไฟกำมะถัน พระเจ้าเลยใช้อารามคนที่สองคือพระเยซูนี่แหละ ที่มาไถ่เราออกจากความบาปด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู อยู่ในพระคัมภีร์โยฮันคือยอห์นบอกว่าบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสองบอกว่าในเริ่มต้นในเริ่มแรก ในในเริ่มแรกนั้นพระคำทรงเป็นอยู่แล้ว และพระคำทรงอยู่กับพระเจ้า และพระคำทรงเป็นพระเจ้า ตอนเริ่มแรก พระเจ้าบ่ได้มีตัวตน พระเจ้าเป็นวิญญาณ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ที่ถึงเนื้อน้ำนั้น พระเจ้าเป็นวิญญาณที่วิญญาณที่บริสุทธิ์ เป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกและสร้างสรรพทุกสิ่งอยู่ในโลกใบนี้ และรวมถึงสร้างมนุษย์ สิ่งที่ตาเรามองเห็นและสิ่งที่ตาเรามองเห็นด้วยการทรงสร้างที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซู อยู่กับพระองค์ อยู่ที่ ถึงหน้าน้ำนั้น และพระเจ้านิมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทั้งถึงก็เป็นฟ้าสวรรค์ทางล่างเป็นแผ่นดินนี้ พระเจ้าก็สร้างมหาสมุทรเพื่อให้น้ำรวมเข้าไปที่เดียวเพื่อให้มนุษย์นั้นได้ที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้ พระคัมภีร์จึงบอกว่า ในเริ่มแรกนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบว่า แบบนิรันดร์กาล เป็นอัลฟาโอโมเมกาเป็นปฐมและเป็นอวสาน คือพระเจ้าแบบนิรันดร์กาล นี่คือสิ่งที่พระองค์เป็นสิ่งที่พระองค์เป็น นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่นิมิตสร้างทุกอย่าง มนุษย์เกิดมาจากดิน หลังจากนั้นที่เขาสิ้นจากโลกนี้ไปเขาก็ลงไปสู่ดินเพราะมนุษย์เกิดมาจากดินมนุษย์บ่ได้เกิดมาจาก ลิงแต่เกิดมาจากดิน พี่น้องที่รัก ถ้ามนุษย์คิดว่ามนุษย์เกิดมาจากลิงเราเอาเลือดลิงมาใส่มนุษย์ มันใส่ไม่ได้ แต่มนุษย์เกิดมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์ก่อนที่พระเยซูจะมาไถ่บาปมนุษย์นั้น มีการทำนายเกิดขึ้นตั้งแต่ อิสยาห์ แต่พระสมัยแต่พระคัมภีร์เดิมแต่ สมัยโบราณนั้นพระเจ้าได้ เขาผู้เผยพระวจนะได้ทำนายถึงการบังเกิดของพระเยซูว่าจะมาไถ่บาปมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ พระเยซูบอกเลยว่าบังเอิญที่มาเกิดโลก บ่มีหัวบ่มีท้าย พระเยซูมี มีการกล่าวขึ้นมาการทำนายเกิดขึ้นมาว่าพระเยซูสิมาเกิดอยู่กับยิ่งมาพมมาจาดี ก็เป็นไปตามนั้นทูตพระเยซูเกิดจาก ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้เกิดจากเนื้อกามของมนุษย์ พระองค์ ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มารีตั้งท้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เกิดจากเนื้อกามของมนุษย์นั่นคือการบังเกิดของพระเยซูเพื่อมาไถ่เรา พระเยซูนั้นพระองค์ก็ในพระคัมภีร์ก็ได้ทำนายอีกว่า มาคีคือ มากีนั่นเอง บทที่ห้าข้อสามหลังนั้นแหละพระองค์จะทรง มอบเขาไว้จนถึงเวลายิ่งเจ็บครรภ์และคลอดบุตรแล้วบรรดาพี่น้องที่เหลืออยู่จะกลับมาอย่าง คนอิสราเอล ผู้หญิงที่คลอดพระเยซูออกมาก็เจ็บครรภ์ และพระเยซูน่ะจะนำคนอิสราเอล คนที่พระเจ้าเลือกไว้ได้กลับคืนมาหาพระองค์ เราต้องเป็นคนที่เปิดใจ ถึงชีวิตหลังความตายเรา คริสเตียนมีเป้าหมายมีความหวังหนึ่งว่าชีวิตหลังความตายเราไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า ถ้าเราบ่ฮู้จักเจ้าของสวรรค์ ได้แผ่นดินโลกนั้น เราไปสวรรค์ไม่ได้เพราะพระเยซูบอกเราเป็นทางนั้นเป็นสะพาน ให้ท่านไต่ไป นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้สำแดงให้เห็นว่าการบังเกิดของพระองค์ พระเยซูจึงขอบคุณพระเจ้า พระคัมภีร์มัทธิว มัทธิวบทที่สองบอกว่า ข้อที่หนึ่งถึงสอง ขั้นพระเยซูทรงบังเกิดใน บ้านเอมนาเฮมแคว้นยูเดีย ในราชการของกษัตริย์เฮโรด ด้วยเถิด มีพวกนักปราชญ์ ทางทิศตะวันออกมาจากกรุงเยรูซาเล็ม คือการบังเกิดของพระเยซู มีสัญลักษณ์ว่าการทำนายออกมาว่ามีพระองค์จะเกิดนั้นอยู่ที่บ้านเอมเดเฮมแคว้นกาลิลี เป็น แคว้น เป็นตำบลนาซาเรตนั้นเขาจึงเรียกว่าพระเยซูนาซาเรต แล้วการบังเกิดของพระเยซูนั้นก็มีราวประจำตัวของพระองค์ แล้วพวกนักปราชญ์นั้นเขาก็ตามราวนั้นไป เพื่อจะเพื่อสรรเสริญพระองค์ แต่ในสมัยของพระเยซูพระเยซูเกิดนั้นในสมัยของเฮโรดเป็นกษัตริย์ แต่ในการทำนายอยู่ในบนพระคัมภีร์ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งจะเกิดขึ้น จากเสื้อสายของเจซีจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดนั้น แต่อีกที่ความ มนุษย์ นั้นคือกษัตริย์เฮโรด เขาคิดว่าจะมีคนมีกษัตริย์องค์ใหม่ปกครองแทนเขา เขาคิดว่าเขาจะเมื่อพวกโหราจารย์ ไปพบพระเยซูนั้น มาบอกเขาด้วยเพราะเขาจะไปสรรเสริญพระองค์ ที่จริงเขาไม่เขาจะบอกไปสรรเสริญพระองค์แต่เขาจะไปฆ่าพระเยซูเพราะเขา หวงตำแหน่งในการเป็นกษัตริย์นั้น เขาไม่อยากให้มีกษัตริย์คนใหม่เกิดขึ้นแต่พระเยซูเป็นกษัตริย์ฝ่ายวิญญาณปกครองฝ่ายวิญญาณ อยู่เหนือ โลกใบนี้ ในโลกใบนี้มีสองอาณาจักร อาณาจักรแห่งความสว่าง ประมุขของอาณาจักรแห่งความสว่างคือพระบิดา พระเยซู พระเยซู นั้นเป็น ผู้ที่พระองค์นั้น เป็นที่นำคนเข้าไปในอาณาจักรของความสว่าง อาณาจักรแห่งความมืด ประมุขของอาณาจักรแห่งความมืดคือซาตานคือลูซิเฟอร์นั่นเองลูซิเฟอร์นั่นเองเป็นประมุขของซาตาน ของอาณาจักรนั้น ดังนั้นในพระคัมภีร์จึงบอกว่า ถามว่าพระกุมาร พระกุมารที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว นั่นอยู่ที่ไหน เฮาจะไล่ เฮาจะไล่เห็นลาวเฮาได้เห็นลาวของฐานปรากฏขึ้นทางทิศตะวัน ออก จึงจะมาที่หวังว่า มัสการทาน และทาน ไล่และทาน ให้พวกนักปราชญ์ ไปยังบ้านเอเดเฮมสั่งว่า จงไปค้นหา กุมารนั้นอย่างถ้วนที กันเถิด เมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เฮาเพื่อเฮาจะไล่ไปนมัสการทานด้วยนั่นคือคำเล่าของ เฮโรด อ่ะทานไปเถอะ ถ้าทานไปแล้วพบกษัตริย์นั้นมาแจ้งแก่เฮาและเฮาจะไปไปนมัสการทาน ที่จริงความ ในใจของเฮโรดเขาบ่ได้ไปจะนมัสการพระเจ้าจะนมัสการพระเยซูแต่เขาจะไป ฆ่าพระเยซู เพราะเขาหวงตำแหน่งในการที่เขาเป็นกษัตริย์นั้น เขาคิดว่า พระเยซูนี้จะมาปกครองแทนเขา เพราะพระคัมภีร์เขียนกษัตริย์ของพวกยิว คือเป็นการที่ พระเยซูมาปกครองฝ่ายวิญญาณ อาณาจักรสวรรค์ ทั้งฝ่ายวิญญาณทั้งอาณาจักรแห่งความสว่างของพระองค์พระองค์จะนำความสว่างเข้ามาในโลกใบนี้ ในพระคัมภีร์ ข้อที่เก้าจึงบอกว่า ขั้นเขา ไล่ฟังกษัตริย์แล้วเขาก็ไล่ล่าไปจน จนมาหยุดอยู่ เหนือสถานที่ กุมารอยู่นั้น เมื่อเขาตามลาไป พวกโหราจารย์ ลานั้นก็หยุดอยู่ที่สถานที่มารีคลอดพระเยซูอยู่ที่ลางหญ้านั้น เป็นอย่างพระเยซูจึงที่คลอดอยู่ที่คลอดอยู่ในลางหญ้านั้นในสมัยของ กษัตริย์ นั้น เขาแจ้งให้ขึ้นสัมมนู ครั้งแรก อยู่ในสมัยนั้น ของสมัยของ กษัตริย์เฮโรดนั้น คือเขาให้ ขึ้นสัมมนู เพื่อจะจดทะเบียน หนังสือที่สัมมนูนั้น และทุกคนที่อยู่ใน อยู่ในแขวงไหนเมืองไหนก็กลับไปบ้านมาเพื่อขึ้นสัมมโนเป็นครั้งแรกในการขึ้นสัมมโนนั้น และพระคัมภีร์จริงๆบอกว่า เมื่อเขาไปขึ้นสัมมโนนั้นมารี ตั้งครรภ์ ตั้งท้อง พระเยซูอยู่ โดยการที่นางตั้งท้องด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในท่าน มารีกับคู่หมั้นของกับโยเซฟนั้นเขาโบท่านได้สมสู่กันแต่เขาเป็นคู่หมั้น นี่คือสิ่งนี้พระเยซูไม่ได้เกิดจากเนื้อกามของมนุษย์แต่เกิดด้วย ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเมื่อเขาข้อที่หก ลูกาบทที่สองข้อที่หกว่าเมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ในในถิ่นนั่งอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลา ที่มารีปฏิสูติ ตอนเขาเข้าไปในกรุง นะ ก็ถึงเวลาแล้วที่ในเมื่อที่เขาจะไป ทำการขึ้นสำโนก็ถึงเวลาที่เขาจะคลอดพระเยซูออกมา พระเยซู ไปที่นั่นก็โรงแรมนั้นก็เต็ม บ่มีที่ว่างสำหรับเขาเพราะคนขึ้นไปมันมากมันหลายเกินที่จะไปขึ้นทะเบียนสัมมโนนั้น มีที่ว่างที่หนึ่งคือลังหญ้าโรงเลี้ยงสัตว์ของ ของผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแกะนะโรงเลี้ยงแกะ พระเยซูกับมารีก็ไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วพระเยซู ก็ได้คลอดออกมาอยู่ที่ลังหญ้านั้น ข้อที่เจ็ดบอกว่านางจึงปฏิสูติบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันบ้างไว้ ที่บ้างไว้ ในลังหญ้า มารีเมื่อคลอดพระเยซูออกมา ผ้าอ้อมพันไว้ บางที่บางทีลังหญ้านั้น เพราะว่าบอนบอนมีที เพราะว่าบ่มีที บางให้ เขาในโรงแรมแต่เป็นเขาก็ตอบขอบคุณพระเจ้าเขาก็เลยคลอดพระเยซูออกที่ยีรังลังหญ้า ถ้าพระเยซูไปเกิดอยู่ในที่มีตำแหน่ง เป็นลูกของกษัตริย์ มนุษย์ จะเข้าถึงพระองค์ไม่ได้ มนุษย์จะเข้าถึงพระองค์ไม่ได้เลย เพราะว่า บ่มีผู้ใดที่เข้าถึงกษัตริย์ได้ มนุษย์ธรรมดาจะเข้าไปหากษัตริย์บ่ได้เลย แล้วพระเยซูจะบ่ได้ถูกพิงที่กางเขนเพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ แต่พระเยซู อยู่ในสวรรค์นั้นพระองค์เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มนุษย์คนบาปนั้นได้เข้าถึงพระองค์เพื่อได้รับ การไถ่ของมนุษย์ คือไถ่เราออกจากความบาป อยู่ในโลกใบนี้ อภัยบาปให้มนุษย์ เพื่อเราเข้าไปในชีวิต หลังความตาย ไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาล มนุษย์ คร่ำครวญว่าตัวเองจากโลกนี้ไป ความคิดของเราเออตายไปแล้วไปอยู่ไสก็สร้างเถอะ วิญญาณของเราก็ตายแต่ร่างกายนี้มันเป็นศพ ร่างกายนี้ก็ลงไปสู่ดินเพราะพระเจ้าสร้างเราจากผงขี้ดิน วิญญาณนั่นแหละ เป็น ตัวจริงของเราวิญญาณนั่นแหละไปใช้กรรม วิญญาณนั่นแหละคือจะไป สวรรค์หรือถ้าบ่ฮู้จักพระเจ้าไปนรก ไปสิ่งนั้น ถ้าไปรู้จักกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะที่ต้อนรับพระเยซูไปเป็นพระเจ้าเราก็ได้ไปสวรรค์อยู่ดี ถ้าเราไม่บ่รู้จักกับพระเจ้า วันหนึ่งเราจากโลกนี้ไป เราอาจจะลงที่นรกเพราะพระบุตรของพระเจ้า นั้นมาไถ่เราไถ่มนุษย์ทุกคน เพราะว่าข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่าในวันนั้นพระผู้ช่วยให้รอด ของท่านทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์ เจ้าคือพระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อบังเกิดในเมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลายคือท่านจะได้พบพระกุมารที่พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรังหญ้านั้น นั่นคือ ทูตสวรรค์ได้คุยกับพวกโหราจารย์พวกนักปราชญ์นั้น เขานำลาไป แล้วเขาก็พบพระเยซูนั้นอยู่ที่ผ้าอ้อมตามที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวกับผู้เลี้ยงแกะนั้น ได้ มาเยี่ยมเยือนมานมัสการพระเยซู อยู่ที่รังหญ้านั้น นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้บังเกิดในโลกใบนี้ และพระเจ้านั้น พระเยซูนั้น มีอีกชื่อหนึ่งว่า พระเมสสิยา โยฮันบทที่หนึ่งข้อที่สี่สิบเอ็ดบอกว่า และแล้วอันดรู ก็ไปหาซีโมน พี่ชายของตนก่อนและบอกเขาว่าเฮาได้พบพระเมสสิยา แปลอีกรูปหนึ่งว่าพระมิสาโนแปลอีกรูปหนึ่งว่าพระ เยซูคริสต์ ผู้เป็นองค์พระบุตรเจ้าของเรา พระองค์นี้จะช่วยมนุษย์ให้รอด จาก บึงไฟนรกเข้าสู่สวรรค์นิรันดร์กาล แน่นอนทุกคนมนุษย์ทุกคนเป็นคนที่เป็นคนบาป เพราะว่าเขาเกิดจากเชื้อสายของคนบาป พี่น้องที่รัก มนุษย์นี่ บ่แม่นบังเอิญว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาเอง ມີຜູ້ສ້າງຂຶ້ນມາ ຜູ້ສ້າງມະນຸດຂຶ້ນມາຄືຜູ້ໃດ? ຄືພະເຈົ້າ. พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออย่างเพื่อปกครองแผ่นดินโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้น พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อเขาให้เขาดูแลสวนอาเดนนั้นด้วย ที่สวนอาเดนนั้น ที่พระเจ้าสร้างให้มนุษย์อาศัยนั้น แต่น่าเสียดายอนุคูลแรก อาดัมเอวาทำบาป เลยเชื่อฟังซาตาน เขาก็ตกอยู่ในความบาป เขาถูกไล่ออกจากสวนอาเดน ดังนั้นมนุษย์คนที่สองคือพระเยซูนี่แหละ คือพระสิอาเดนเพื่อมาไถ่เราออกจากความบาป ออกจากบึงไฟนรกเข้าสู่สวรรค์ ด้วยวิธีไถ่ของพระเยซู เพียงพระเจ้าจึงว่าให้เราทิ้มใจเก่าเอาใจใหม่ มาต้อนรับพระเยซูว่าเป็นพระเจ้าของเรา นี่คือสั่งวิธีไถ่ของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการอภัยบาปมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้เป็นลูกของพระเจ้า ถูกสร้างขึ้นมาจากพระเจ้า มนุษย์บ่ได้เกิดมาจากลิง ดังนั้น ตามหลักวิทยาศาสตร์ว่ามนุษย์เกิดมาจากลิง แต่ตามพระคำของพระเจ้า พระเจ้าเกิดมาจากลิง เฮาจึงลงไปสู่ลิง มนุษย์นั้นเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เราอยากรู้จักพ่อของเรา พระเจ้าผู้สร้างโลกและสวรรค์นั้น เราต้องเปิดใจ อยากรู้จักพระองค์ อยากต้อนรับพระองค์มาเป็นพระผู้ไถ่ให้เรา นี่วิธีการที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ถ้อยคำของพระองค์เข้าไปในจิตวิญญาณของพี่น้อง ขอพี่น้องเปิดตาใจเพื่อต้อนรับพระเจ้ามาเป็นพระเจ้าชีวิตของเรา มาเป็นพระผู้ไถ่อยู่ในชีวิตของเรา พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน เป็นพระเจ้าแห่งการหึงหวง เป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์รักเรามากขนาดใด ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมและเปิดตาใจของพี่น้อง และเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และเห็นโปรดปรานของพระองค์มากขึ้น ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รัก สมมติว่า ถ้า สมมติว่านะ ถ้าเราเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้า ถ้าพระเยซูบ่มีจริง เราต้อนรับพระเยซูตอนมีชีวิตอยู่ เราจากโลกนี้ไป ไม่มีจริง เราก็จาก เราจาก ถ้าพระเยซูมีจริง เราไล่ชีวิตแห่งความรอดในมือนั้น คือชีวิตหลังความตาย รอดจากนรกเข้าไปสู่สวรรค์ ข้าน้อยบอกพี่น้องเลยว่าพระเยซูเป็นมีจริงและเป็นพระเจ้าจริง เป็นพระศรีอานที่มนุษย์รอคอย พระองค์เสด็จลงมาแล้ว สองพัน ปีก่อนนั้น นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้สำแดง อยู่บนพระคำของเจ้า คนที่เป็นคริสเตียนที่เชื่อพระเยซู เขาไม่ได้เชื่อ สิ่งที่ว่า งมงาย แต่เขาเชื่ออยู่ในรากฐาน ของพระคำของพระเจ้า เป็นความจริง พระคำทุกอย่างเป็นความจริง แต่คริสเตียนจริงๆเขารู้เรื่องการสร้างโลก เรื่องการที่โลกจะสิ้นสุดลง เพราะมีพระคัมภีร์ยืนยัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง พระพี่ไรขอบคุณที่จะขอพี่น้อง ศึกษาดูว่าเปิดใจว่าพระเยซูเป็นคำตอบของพี่น้อง เป็นทางที่ไปสวรรค์เท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพร บ๊ายบาย พระเจ้าอวยพร